All right, we're going on another trip.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป King Street Old Town Alexandria กัน เราจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า Metro ไปด้วยกันกับเราค่ะ
We have to run to Boston and drop off some keys, and then we're heading to Kingstown, Old Town,
Alexandria.
Alexandria.
I'm Thai. I have to guide him. Woohoo! <laughs> Let's go!
<laughs> All right, where are we going?
การเดินทางของเรานะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาจากสถานีรถไฟฟ้าแวนดอน
We gonna go to Boston.
ที่พัก ของเรานะคะก็อยู่แถวแวนดอน
Boston April 3rd
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก King Street Old Town นี้
And then we gonna go to
แค่หนึ่งสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ
King Street.
เรานั่ง Metro สายสีน้ำเงินค่ะมา
Where King Street?
ลงที่
So where do we change trains? We have to take.
King Street Old Town Station
Where are we now?
We here, Van Dorn. We here, Van Dorn.
Van Dorn.
สถานที่เที่ยวที่เราจะไปดูกันวันนี้นะคะ มี 4 จุดหมายด้วยกัน จริงๆแล้วที่ Old Town Alexandria เนี่ยเราเคยไปมาแล้ว 2 ครั้ง แต่เราก็ยังพลาด 4 จุดหมายนี้อยู่ วันนี้เราจะ ไป
It's a different train.
ทำภารกิจของเราให้สำเร็จจนได้ค่ะ วันนี้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Okay, here we go. Going to Largo.
หลังจากที่เราได้ที่พักใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้น่ะเราย้ายมาอยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียรัฐเวอร์จิเนียค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่ Old Town Alexandria นี่เลยค่ะหนึ่งสถานีรถไฟเท่านั้นการเดินทาง พอมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ให้สังเกตที่ป้ายค่ะ มันจะมีรถให้บริการนักท่องเที่ยวฟรีไปส่งนักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ ในย่าน King Street Old Town รถแบบนี้ค่ะ มารับนักท่องเที่ยวทุกๆ 15 นาที ให้บริการฟรี แถมแอร์เย็นฉ่ำ
This side.
จากสถานีรถไฟฟ้าไปยังจุดที่เราไปลงตรง City Hall นั้นก็ประมาณ 1 ไมล์ค่ะ อาคารบ้านเรือนทั้งสองฝั่งก็ยังเป็นสไตล์เก่าๆ ยังคงอนุรักษ์ไว้อย่างดี จริงๆ แล้วถ้าวันไหนที่อากาศดีๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินนะคะ คุณสามารถเดินเล่นลงไปเรื่อยๆ เดินชมเมืองชมอาคารบ้านเรือนเก่าๆ ที่นี่นะคะ ถนน King Street นี่ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมาย ร้านขายเสื้อผ้า ร้านบูติก ร้านอาหาร ร้านขายของฝากของที่ระลึก แล้วก็พวกร้านไอศครีม ส่วนประวัติของเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองท่าประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ห่างจากวอชิงตันดีซีเพียงไม่กี่นาทีค่ะ ประมาณ 16 นาทีก็มาถึงที่นี่ เมืองนี้ก็อยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำโปโตเมกค่ะ ตัวอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมมีอายุหลายศตวรรษ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่นี่มากมาย แล้วยังมีอีกอย่างค่ะ ที่นี่คือเป็นบ้านเกิดของจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ได้รับการโหวตให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในปี 2023 จาก Travel Leisure ถ้าออกเสียงไม่ผิดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่าย ซึ่งคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนจะเยอะมากๆก็ช่วงเย็นๆค่ำๆไปจนถึงดึก พอจะมีแหล่ง hang out มากมาย เช่นบาร์ ร้านอาหาร ชิคๆชิลๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้าค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้น ร้านอาหาร ร้านช้อปปิ้ง แหล่งของฝาก โรงแรมต่างๆ สะอาดสะอ้านดีนะคะบ้านเขา จริงๆแล้วอเมริกาก็มี homeless เยอะนะคะ แต่ย่านนี้เนี่ยไม่เห็นมีคนไร้บ้าน พอดีเมื่อวานเราไปเดิน trail มารู้สึกงอมแดดมาก เหมือนว่าร่างกายต้องการของหวานค่ะ ถ้ายังไงเราว่าจะไปแวะที่ร้านไอศครีมก่อนเป็นอย่างแรก และนี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ร้านไอศครีมดั้งเดิม local ซึ่งคนที่นี่เขาภูมิใจกับร้านไอศครีมร้านนี้มาก เราเคยพลาดร้านนี้มา2ครั้งแล้วเพราะช่วงนั้นที่มาอากาศมันเย็น เราไม่อยากกินไอศครีม วันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องลองของเขาซะหน่อย เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง King Street Old Town โอ้โห เพื่อนๆดูสิ ช็อกโกแลตหน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าใครเป็นสายหวานนะคะ หรือชอบช็อกโกแลตเนี่ยมาที่นี่คุณจะต้องไม่ผิดหวังค่ะ
Chocolate lover.
ร้านนี้จะมีส่วนลดพิเศษถ้าคุณจ่ายตังไปเที่ยวกับ Ghost Tour ฝั่งตรงข้าม คราวที่แล้วเรามาเราได้ส่วนลดเราก็ไม่ได้เอามาใช้ในการซื้อไอศครีม
And Potomac
เพราะว่าวันนั้นน่ะมันดึกแล้วตอน3ทุ่มแล้วก็อากาศก็เย็นด้วย เราสั่งไอศครีมที่มีชื่อว่า Potomac River Mud ส่วนของคุณสามีเขาสั่งรส sea salt caramel
Thank you.
I get a waffle.
Caramel.
I got sea salt
Sea salt.
and caramel.
Cheese.
Do I get to try yours?
ไอศครีมรสชาติดีมากค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะรสชาติที่ชาวสั่งนะคะ อร่อยมากๆ เราชอบรสนั้นมากกว่า จุดบริการนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงหัวมุมถนน King Street ตัดกับถนนแคเมรอน ที่นี่จะให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นการทัวร์ทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ ghost tour คือทัวร์เรื่องผีๆ ghost tour ในฤดูสปริงและซัมเมอร์เนี่ยจะให้บริการประมาณช่วง1ทุ่มแล้วก็3ทุ่ม
So we're here in Old Town Alexandria, right here on King Street. And we just went to that Kilwin's ice cream shop, and it was the most sugar I've had in a long, long time, but it was delicious. It was really, really good. So now we're going to go. A has a few places from some landmarks she wants to check out. So we're going to go to the Carlyle House. We're going to go to the Spite House, and then we're going to find this tunnel. So those are three places I know for sure we're going. And we're right next to the Carlyle House. That's where we're heading first.
นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็มาจอยกรุ๊ปกันได้ที่นี่ค่ะ กลุ่มนี้เขาก็ไปทัวร์ประวัติศาสตร์กัน ส่วนเราสองคนก็จะไปเดินเที่ยวกันเองค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปกันก็คือบ้านคาไลซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดินไม่กี่ก้าวก็ถึง วันนี้เราจะขออาสาเป็นไกด์พาเพื่อนๆเที่ยว ให้ทุกคนนอนอยู่ที่บ้าน เปิดแอร์ เปิดพัดลมเย็นๆ ไม่ต้องมาเดินตากแดดเหมือนเรา เดี๋ยวเราพาเที่ยวเอง
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
และนี่ก็คือคาร์ไลล์เฮาส์ ค่ะ
no strings tying
คฤหาสน์สไตล์จอร์เจีย
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to
สร้างเสร็จเมื่อปี 1753 จอห์นคาร์ไลล์นี่เขาเป็นคนอังกฤษค่ะ เดินทางมาจากอังกฤษมาอยู่อเมริกา เป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งร่ำรวย ได้มาแต่งงานกับชาวอเมริกันที่เป็นคนในตระกูลดังนะคะ คือตระกูลแฟร์เฟก
Can still have fun
ไกด์ทัวร์ประวัติศาสตร์บ้านคาร์ไลล์เนี่ยเขาก็จะแต่งตัวย้อนยุคในสมัยศตวรรษที่ 18-19 ส่วนทางด้านหลังคฤหาสน์ก็จะเป็นสวนที่มีความร่มรื่น
Trust me,
เพราะว่าปลูกต้นดอกแมกโนเลียหลายต้น ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสวนอังกฤษนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนอังกฤษ
'Cause I never wanna play
เราไม่ได้เข้าไปชมในตัวคฤหาสน์บ้านคาร์ไลน์นะคะ เพราะว่าจะต้องจองทัวร์เป็นรอบๆไป สถานที่ต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ น่าสนใจมาก มีชื่อว่า Spike House ระหว่างทางเดินบ้านแต่ละหลังอาคารแต่ละหลังนะคะ เขาจะปักธงชาติอเมริกัน และเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนพิเศษคือเดือน Pride Month ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นมีธงหลากหลายสีสันปักอยู่ด้วยค่ะ
So when you stop paying so much
เรากำลังเดินตามหา Spike House ค่ะ บ้านที่มีสีน้ำเงินแล้วก็กว้างเพียง 7 ฟุต
worry, I get
เป็นบ้านที่แคบที่สุดใน King Street Old Town Alexandria
it, lady.
เราจะไปดูบ้านที่มีความกว้างเพียง 7 ฟุต แล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Oh,
No, I never wanna play that family's with you, but
smells like petrol. All these buildings are members of the Historic Alexandria Foundation.
like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Wow, this one just looks old.
บ้าน Spice House นี่
Yeah, we can still have fun for now.
ตั้งอยู่ที่ถนน Queen Street ค่ะ
Oh, we can still have fun for now.
เลขที่ 523 เราก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถนน Queen Street ก็เดินนับบ้านเลขที่ไป เรื่อยๆระหว่างทางถ้ามีอาคารสวยๆ
Have you noticed the gas lamps burning the whole time?
แล้วก็แวะ ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆ
Gas lamps.
ชิลๆค่ะ
You just leave them burn, burn, burn.
ชาวก็กำลังเล่าประวัติศาสตร์ว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็นี่ค่ะ ตะเกียงอันนี้ สังเกตดูตามท้องถนนก็จะจุดตะเกียงสว่างไสวตลอด ทั้งๆที่เป็นเวลาตอนกลางวันนะคะ เขาก็ยังจุดติดตะเกียงอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยเขาจะจุดแก๊สจุดตะเกียงอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ความสว่างไสวแก่ท้องถนน แล้วก็เขาจะจ้างคนมาจุดนะคะ ถึงเวลาก็จะมาจุด แต่ว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีการจ้างคนมาอย่างนั้นแล้ว เพราะว่ายุคสมัยก็เปลี่ยนไป แต่ยังคงอนุรักษ์ไว้ ค่ะ
Pretty cool. It really is packed in there <laughs> tight. Look at that thing. <laughs>
ช่วงนี้ดอกไม้บานสวยค่ะ หน้าบ้านแต่ละหลังนี่เขาจัดได้สวยงาม แล้วก็สะอาดสะอ้านดีโซนนี้ ดูชาวเริ่มจะตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้า
Found the Carlisle House.
เรายังมองไม่เห็น แต่พอมองดูอีกที เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรคุ้นๆ เหมือนเราจะเจออะไรที่เรากำลังมองหา เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนั้นมันเป็นเงาของต้นไม้หรืออย่างไร อยู่ใกล้ๆกับอาคารสีชมพู
How small?
เดินข้ามถนนไปดูกันค่ะ ว่าใช่ที่เรามองหาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
Where?
บ้าน Spice House
Very narrow.
Very <laughs> narrow, yeah.
Not very good light.
Spite House.
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ บ้าน Spice House ที่เราต้องการมาดูกัน นี่แหละค่ะ กว้าง 7 ฟุต ที่มาที่ไปของอาคารหลังนี้นะคะ
I'm 6 feet tall.
ถูกสร้างขึ้นในปี 1830 เดิมที่ตรงนี้เป็นซอยว่างเปล่านะคะ
I think this is 6 feet wide.
ก็จะมีรถม้าเข้าออก
I do have like
ส่งเสียงดัง เจ้าของที่ดินเขารำคาญค่ะ เขาก็เลยปิด
But
ซอยโดยการสร้างบ้านทับเสียเลย
AJ played photographer for this nice family
ตัดความรำคาญ ไป ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นทุกวันนี้ค่ะ บ้านที่แคบ
outside the Spite House.
ที่สุดในย่าน King Street Old Town
We took turns taking pictures of each other.
ที่มีความกว้างเพียง 7 ฟุตเท่านั้น
Beautiful area. Now we're gonna go try to find the tunnel. It looks like an Instagram spot, the tunnel. It looks pretty cool in the pictures.
สถานีต่อไปค่ะเราจะไปตามหาอุโมงค์สมัยสงครามกลางเมืองสหรัฐ สถานที่ที่เราจะไปแต่ละที่นี้ก็จะอยู่ไม่ไกลกันนะคะ เพราะว่าโอลด์ทาวน์นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไร ระหว่างทางเรามองไปเห็นโบสถ์เก่าค่ะสวยๆ งั้นเดี๋ยวเราแวะเข้าไปชมในโบสถ์กันก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ข้างหน้าโบสถ์นี่ก็จะ ตั้งขายของค่ะ ดูแล้วน่าจะเป็น รูปแกะสลักของพระเยซูแล้วก็พระแม่มารี วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ กิจกรรมทางคริสตศาสนาของวันอาทิตย์นี้ก็คงจะผ่านไปแล้ว ภายในโบสถ์ก็มีความเงียบสงบและก็สวยงามมากๆ ภายในช่องหน้าต่างกรุกระจกที่มีสีสันสวยงามเป็นรูปภาพต่างๆ ดีนะที่เราแวะเข้ามาดู ขนาดเราเป็นชาวพุทธเข้ามาเนี่ยเรายังทึ่งอึ้งถึงกับทึ่งในความสวยงามเลยค่ะ สถาปัตยกรรมของโบสถ์แห่งนี้นะคะ น่าสนใจและก็สวยงามมาก ข้างในนี่ถ้าเราไม่เข้ามาเนี่ยถือว่าเราพลาดอย่างแรงค่ะ ตรงช่องกรุกระจกที่มีแสงส่องลงมาที่พระเยซูเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ และสถานีสุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆไปชมกันวันนี้นะคะ ก็คืออุโมงค์รถไฟเก่าค่ะ ที่ใช้ในสมัยสงครามกลางเมืองสหรัฐ อุโมงค์นี้นะคะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปลง Facebook ลง Instagram TikTok อะไรต่างๆ เนี่ยเขานิยมมาที่นี่กันมาก แล้วก็เป็นพวกร้านพรีเวดดิ้งเนี่ยเขาจะพาลูกค้ามาถ่ายรูปกันที่นี่ เป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยมากๆ เดี๋ยวไปกันต่ออีกนิดค่ะ อีกทั้งยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ เราเองก็บรรยายไม่ถูกจริงๆ เราบรรยายไม่เก่งซะด้วย มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นี่เอง วิว ถนน เราออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้คืออุโมงค์รถไฟเก่าค่ะ ที่เห็นเป็นคอนกรีตลาดเป็นทางยาวเข้าไปในอุโมงค์นั้น เมื่อก่อนนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟค่ะ ภายในปี 1975 หรือตรงกับพศ 2518 ก็ได้มีการเลิกใช้ทางรถไฟเส้นนี้ แล้วเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงโดยการรื้อทางรถไฟออก แล้วก็สร้างเป็นถนนคนเดินเข้าไปแทนค่ะ ใช้เวลาสร้างก็ประมาณ 6 เดือน อุโมงค์รถไฟความยาว 170 ฟุต ปัจจุบันนี้ให้ผ่านแต่จักรยานกับคนเดินผ่านเท่านั้นค่ะ เดินเข้ามาภายในอุโมงค์ก็มีแสงสว่างเป็นอย่างดีค่ะ ภายในอุโมงค์ผนังเป็นหินทรายโค้งเขาอนุรักษ์ไว้อย่างดีทีเดียว อุโมงค์นี้ใช้ในสมัยสงครามกลางเมืองแล้วก็สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยเชื่อมต่อระหว่างวอชิงตันดีซีมาที่ริชมอนด์เวอร์จิเนีย เป็นทางรถไฟที่ผ่ามากลางถนนวิลและก็รอยัลสตรีทเลยค่ะ แสงในอุโมงค์ดีนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่เป็นที่นิยมการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งมากๆ เราเห็นตามสื่อว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาถ้าเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะวอชิงตันดีซีหรือว่าเวอร์จิเนียอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่อุโมงค์นี้กัน เดี๋ยวสักวันเราจะเอาขาตั้งกล้องไปแล้วก็เอาชุดไปสวยๆไปตั้งถ่ายรูปกัน เพื่อนๆดูที่ผนังหินทรายข้างบนนะคะ มีความสวยงามมากสถาปัตยกรรมการก่อสร้างของเขา ก็ขอชื่นชมข้อดีของอเมริกาตรงนี้นะคะ ที่ได้บริหารจัดการอนุรักษ์สิ่งที่มีค่าของเก่าที่มีอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเขามานานนมได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าชาติอเมริกาจะไม่ได้ก่อตั้งมานานเหมือนประเทศอื่นๆ แต่ว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยเขาได้อนุรักษ์ไว้เก็บไว้เป็นอย่างดีอย่างนี้ก็น่าชื่นชมค่ะ แต่ส่วนอื่นๆ ข้อเสียอย่างอื่นเนี่ยเราจะไม่ขอพูดถึงนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปก็อาจจะรู้กันอยู่แล้ว เรามีหน้าที่นำเสนอแต่เรื่องสนุกสนานที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เท่านั้นเรื่องดราม่าเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวค่ะ
Apparently it's Father's Day,
ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ไปอีกเยอะแยะนะคะ
and
เที่ยวยังไงก็ไม่หมดค่ะ
Juneteenth is tomorrow. So it's a big celebration weekend. Pretty cool.
เราก็จะมาต่อคิวขึ้นรถกันที่ตรงนี้นะคะ ขากลับไปสถานีรถไฟฟ้า อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศค่ะว่าเป็นยังไง
Here's our ride back to the train station.
รถคันนี้ก็ที่รับเรามาจากสถานีรถไฟฟ้าตอนขามานั่นนะคะ รถก็จะมาส่งนักท่องเที่ยววน
You
เป็นลูป
can get in the middle door, babe.
มาส่งนักท่องเที่ยวลงตรงจุดนี้คือ City Hall แล้วเราก็เลือกที่จะขึ้นได้ค่ะว่าเราจะขึ้นตรงป้ายไหน เราก็มาขึ้นที่ วันนี้เรามาขึ้นที่ป้ายนี้ กันค่ะ
My phone got too hot, so I'm using the GoPro.
ตรง City Hall ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe และก็ทิ้งข้อความไว้คุยกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ